พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าพรุ่งนี้มีใครสักคนกำลังนำเงินทั้งหมดบนโลกนี้ แบ่งให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน บางคนก็บอกว่าโลกคงจะน่าอยู่ขึ้นมากกว่าเดิม ทุกคนคงจะมีความสุขและเจริญรุ่งเรือง บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวเงินทั้งหมดก็จะกลับไปอยู่กับคนคนเดียวในอีกไม่นาน ความลับเรื่องของเงินที่คนมั่งคั่งรู้กันมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เลือกลงทุนตอนที่มีวิกฤตเกิดขึ้น คนรวยรู้ดีว่าช่วงวิกฤตย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ และอดีตก็เคยเกิดขึ้น พวกเขาเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมา และใช้วิกฤตสร้างโอกาสทางการเงินและความมั่งคั่งให้กับพวกเขา คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะลงทุนในช่วงวิกฤต เพราะกลัวและขาดความรู้ แต่ไม่ใช่สำหรับคนรวย ข้อที่ 2 ออมเงินไม่ทำให้รวย แต่การลงทุนทำให้มั่งคั่งยั่งยืน คนรวยไม่เน้นการฝากเงินสดเก็บไว้ในบัญชี เพราะไม่ทำให้เงินงอกเงยถ้าเทียบกับการลงทุน เก็บเงินสดไว้ในบัญชี 10 ปีจำนวนเท่ากัน กับเก็บเงินไว้ในบัญชีลงทุน ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้ว ข้อที่ 3 คนรวยซื้อสินทรัพย์ คนจนซื้อหนี้สิน คนรวยเลือกที่จะซื้อสิ่งที่ทำให้มูลค่าความมั่งคั่งของพวกเขาเพิ่มขึ้น แตกต่างกับคนจนที่เลือกซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เพื่อเพิ่มมูลค่าทางสังคมให้กับตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ใช้บัตรเครดิตซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีเงิน ใครที่ทำแบบนี้มีแต่จนกับจน ข้อที่ 4 ดอกเบี้ยทบต้นคือความมั่งคั่งที่แท้จริง คนรวยชอบลงทุนเพื่อให้เงินต้นทวีคูณจนเกิดเป็นดอกเบี้ยทบต้น แล้วก็ทำการ reinvest ได้เงินจากการลงทุนครั้งแรกมา ก็นำไปลงทุนใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ ข้อที่ 5 ไม่เก็บเงินไว้ที่เดียว ไม่มีคนรวยคนไหนลงทุนหรือเก็บเงินไว้ที่เดียว เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อที่ 6 คุณจะรวยด้วยการให้สิ่งที่สังคมต้องการ แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้อะไรตอบแทน ช่วงเริ่มต้นทำธุรกิจ คนรวยจะเน้นที่ผลงานว่ามีผู้คนต้องการสินค้าของพวกเขาไหม มันให้ประโยชน์อะไรกับผู้คนบ้าง และให้ประโยชน์กับผู้คนจำนวนมากหรือไม่ โดยที่ช่วงแรกพวกเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้ผลตอบแทนเป็นจำนวนเงินมากหรือน้อย ข้อที่ 7 คุณจะไม่มีทางรวยถ้าคุณยังขายเวลาให้กับคนอื่น คุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้น การทำงานให้กับคนอื่นทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่ไม่ทำให้คุณรวย ความร่ำรวยเกิดจากการเป็นเจ้าของธุรกิจที่คนอยากรวยต้องทำ ข้อที่ 8 ไม่มีแผนการที่จะทำให้รวยเร็ว มีแต่คนอื่นที่ร่ำรวยได้จากคุณ คนรวยไม่ได้คิดหรือมีแผนการว่าความร่ำรวยสามารถเกิดขึ้นได้ในข้ามคืน ความร่ำรวยต้องเกิดจากความสามารถและคุณภาพของงาน เพื่อความมั่นคงและยืนระยะยาว ข้อที่ 9 มีรายได้หลายช่องทาง คนรวยมีรายได้หลายช่องทาง มีธุรกิจหลายอย่าง เพราะการมีรายได้เพียงช่องทางเดียว หากมีอะไรเกิดขึ้นกับธุรกิจของพวกเขา เท่ากับว่าหมดตัว ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น การมีรายได้หลายช่องทางคือตัวช่วยที่ดีในเรื่องของการเงิน ข้อที่ 10 ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีที่มี 100x สร้างผลลัพธ์ให้กับคุณ ยุคปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ มากกว่ายุคสมัยอื่นๆ คนรวยรู้จักนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างรายได้ให้กับพวกเขา มากกว่าการไถหน้าจอมือถือไปวันๆ ข้อที่ 11 คนรวยใช้หลักการพาเลโตหรือกฎ 80-20 แนวคิดที่เป็นประโยชน์อย่างมากต่อการจัดการชีวิตและเวลา คือการบอกว่า 20% ของกิจกรรมที่คุณทำจะส่งผลลัพธ์มากถึง 80% ต่อชีวิตของคุณ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าทำน้อยให้ได้มาก และนี่ก็คือ 11 ความลับเรื่องของเงินที่คนรวยรู้กัน คุณผู้ฟังคิดว่ามีความลับข้อไหนที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ